ขอปั๊มยาแป๊บนึง อุ้ย
Double kill.
ไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำศพนะ
คุณนะ
มือมันลั่น ไม่ใช่แค่เราจะหาคนมาแบกแต่ตัวเราเองก็ต้องพัฒนาฝีมือด้วยนี่คือ mindset ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคุณผู้ชมเราจะหวังให้แต่คนอื่นนะมาแบกเราขึ้นแรงแดงแรงนู่นแรงนี้ มันไม่ได้หลักๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยผมจะเข้ามาเล่น Free Fire ก็เฉพาะตอนเวลามีของใหม่ถ่าย rank ถ่ายนู่นถ่ายนี่แต่วันนี้เนี่ยผมเล่น Free Fire ติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับจนตอนนี้ ผมขึ้นแพลตินัมแล้วคุณผู้ชมและ ไม่มีของอะไรเข้าใหม่เลยแต่ผมอยากจะถ่ายคลิปผมอยากจะเล่นผมอยากจะไต่ rank ครับเพราะว่าไฟมันกำลังมา part ที่แล้วเนี่ยเราเจอ bot กันเยอะครับแต่ผมมั่นใจว่าหลังจากนี้เราจะไม่ค่อยเจอ bot แล้วแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วผมสามารถซื้ออะไรให้คุณผู้ชมดูได้บ้างอะอย่างน้อยติดไม้ติดมือคุณผู้ชมนึกออกปะ คือมัน มันไม่มีเลยครับผมซื้อ <laughs> ผมซื้อทั้งหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชมไอเซ็ตพวกนี้ปกติเราไม่ซื้อกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา main point ก่อนอะไรก็ได้ที่มันเสียเงินอ่ะเพราะว่าคนดูชอบมึงอ่ะชอบให้กูเสียเงินกูรู้ Booyah Pass ไงปิมเนี่ยขออนุญาตดูหน่อยดิผมไม่ได้ซื้อ Booyah Pass มานานมากแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย ชมังกรตัวนี้มันวายร้ายพระโขนงอยู่นะคุณผู้ชมและชุดอ่ะ ขอดูชุดหน่อยดิว่าชุดเป็นแบบไหนอันนี้อ๋อ ก็น่าจะประมาณนี้ไหมตัวผู้ชายก็น่าจะประมาณนี้นะครับงั้นเรากดจัดเลยนี่นี่นี่ตัวผู้ชาย ได้โกอยู่นะปิมได้มาทำเป็นปกอยู่นะได้อยู่คุณผู้ชมมันต้องใส่คู่กันคุณผู้ชมมันต้องมีมังกรติดหลังไม่งั้นหลังมันจะเปื่อยๆไปแต่ผมว่ามันเท่อยู่กางกงกางเกงมันใช้ไล่ ขออนุญาตจัด จัดแบบไม่มีอีโก้ใช้เงินกันแบบพ่อแม่ตีตูดนะ <laughs> ปลดล็อกไปเลยคุณผู้ชมนะครับผมกดรับทั้งหมดครับ กดรับไปเลยกดรับไปเลยโอเคเราซื้อทั้งหมดแล้วใช่ปะโอเคอย่างนี้เราก็ได้ปีกด้วย
It's time for us to reunite.
ปีกหลังล่ะ ปีกหลังโกเก๋ล่ะนอกจากปีกหลังแล้วเรายังได้อันนี้ใหม่ด้วยนะครับผมเป็นกล่องเวลาตุยขออนุญาตโกเก๋ซึ่งเข้ากับดาบที่เราเพิ่งจะได้มา part ที่แล้วแบบสมบูรณ์แบบคุณผู้ชม
Time for us to reunite.
ได้อยู่นะมันเท่อยู่ไม่ได้ถึงขั้นแย่ปะเสียตังค์กันเสร็จแล้วคุณผู้ชมไต่
To reunite.
rank กันเลยดีกว่าขออนุญาตครับวันนี้ตั้งใจมากครับตั้งใจมาไต่ rank โดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมไฟมันกำลังมาก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหเพิ่งแบบตึงไปสี่ต่อสามเพิ่งชนะมา
A battle cry.
วู้ คุยกับใครอ่ะ หนูกด Free Fire มาแล้วอย่าลืมกดปิดไมค์ด้วยนะลูกนะเนี่ย มี เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย ไอตัวเปิดไมค์เลย อ่าไอตัวเปิดอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคไม่ว่ากัน เมื่อกี้แม่น่าจะเรียกพอดีไม่ว่ากันอุ้ย ชิบเพื่อนเราโดนก่อนเลยเอาแล้วมาถึงกูเจอตึงเลยหลังครับ
First blood.
อยู่ไหนวะ มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วโอ้โหเพื่อนโดนโอ้โหเพื่อนตายเหลือผมคนเดียวโอ้โหชิบหายครับต้องยอมตายตอนนี้ อุ้ย ต้องเปลี่ยนเป็นมีดแล้วฟันแม่ง
Kill.
สี่หนึ่งปิมเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใครฮะเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใคร สี่หนึ่ง ตรงบันได ตาย วิ่งหลังโอ้โหกด skill ไม่ทัน มัวแต่โฟกัสไอ้ตัวบนแล้วมีตัวหนึ่งอ้อมด้านหลังมัวแต่ไปโฟกัสไอ้นี่ฉีกมาขวาติ๊ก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 ตุ้ย เข้าหัว โอ้โหแม่งไม่โดนเลยว่ะคุณผู้ชม หลังมา อย่างนี้หลังเข้าตัวหลังอยู่ไหนวะนี่ไง
First blood.
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้ยยังไงก็ตายครับ แป๊บหนึ่งสิ โอ้โหแล้ววงโคตรแรงเลย วงโคตรแรงโดนไม่กี่ทีสีมองเท่ง น้องๆไหวไหม สุดยอดสุดยอดอย่างที่บอกนะครับเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนเราจะไปหวังพึ่งน้องๆอย่างเดียวไม่ได้เมื่อกี้ตำแหน่งยิงไม่ดียิงเสร็จกระโดดเข้าบ้านวงบีบไม่ได้ครับเมื่อกี้ไม่ดีเมื่อกี้เล่นแบบประมาทไป อยู่ไหนกันหมดนะ ต้องใจเย็นๆครับมันลอยพวกนี้มันเหลี่ยมดี มาดิ โอ้โหลูกซองรู้ทั้งรู้ว่าลูกซองอ๋อน้องมาช่วยเฮ้ยน้องว่าไม่ใช่อ๋อซ้ำซ้ำซ้ำ โอเคโอเคน้องมาช่วยนะดีน้องมาช่วยนะ ไม่งั้นพี่ปิมก็หวานเจี๊ยบนะเมื่อกี้วงบีบแล้วด้วยพี่ปิม พี่ปิมวงบีบแล้วพี่ วิ ตรงไหน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว บนเจอแล้ว ยังไงก็ต้องลง
ใจเย็นไว้ เราทำได้
ตายครับ ตายละ เวลิกูดมากขอบคุณน้องมากนะที่ดึงพี่อ่ะพี่ประมาทพี่วิ่งเข้าไปหม่งลูกซองลูกกระตาพี่แทบหลุด ขอบคุณมากนะ เกือบตายครับแม่งไม่ตาย ไล่เลยครับไล่หาเลย โอ้โหมันหล่นมาตรงนี้ แม่งเอ้ยบ้าอุ้ย โอ้โหแม่งโดนลูกซองอัด สู้เขาหนูสู้เขา อุ้ยมันนอนยิงโอ้โหคิดเป็นใครเนี่ย น้องบีมน้องบีมที่สุดของพี่น้องบีมจ๋า เอ้ยน้องบีมดีกับพี่เหลือเกิน เอ็ม อี บีมโอ้โหชื่อนี้ขออนุญาตจำขออนุญาตจำขออนุญาต add เพื่อนได้ไหมน้องบีมไม่ขอ add เพื่อนหนูได้ไหมโอ้โหหนูคือดาวดวงใหม่เจิดจรัสในช่องพี่ <laughs> เรารอเลยเราโอ้โหน้องระบุครับน้องระบุมีหรือเราจะรอ เราก็ต้องไปตามน้องครับ สวยปิม สามเลยครับ ด้านหลังพี่ตัวหนึ่ง สวย เราทำได้น้องบีม เราทำได้ขอ add เพื่อนน้องบีมได้ไหมเนี่ยน้องบีมคือผม love จัดอะคือเรา support ไปนี่ไงอยากจะรู้ใจอยากจะรู้ใจเลยน้องบีมเนี่ยขอขออนุญาต add เพื่อนขออนุญาต add เพื่อนน้องบีมขออนุญาต add เพื่อนเลยจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราเล่นกันอีกน้องบีมหนูคือเด็กในฝันพี่เลยอะ ได้ไหมเราเป็นเพื่อนกันได้เล่นกับน้องอ้าวได้เล่นปะ ได้เล่นกับน้องไงแล้วทีนี้ล่ะผมได้เล่นกับน้องบีมเอาล่ะดาวดวงใหม่เจอจะรอโอ้โหแล้วผมย้ายบ้านมานี่ไมค์เมยผมยังไม่เสียไปนะคุณผู้ชมเลยไม่ได้ใช้ไมค์นะไม่งั้นได้คุยกับน้องบีมนะครับดูการแต่งตัวซะก่อนรองเท้าแพนด้าใส่กระโปรงแบบชุดน่ารักเรียบร้อย ดูมุมไหนก็น่ารักน้องบีมคอย support พี่นะ <laughs> ถ้าไม่ล่วงก็ฝากดึงไปด้วย บีมน้องลูก สวยลูกนี่ combo combo พี่น้องระวังลูกระวังหลังหลังกำแพงลูก มึงยิงน้องกูเหรอฮะฮะมึงจะมาฟันน้องกูเหรอพี่ไม่ยอมให้ใครมาทำบีมบีมจำคำพี่ไว้พี่ยอมเอาชีวิตพี่เข้าแลกถ้าใครจะมารังแกน้องพี่ วิบีมบีมขอเอาไปเลยน้องบีมบีมขอคือเอาไปเลยต่อให้พี่จะไม่ค่อยมีเงินก็เถอะ บีมบีมหนูเอาเกินลูกบีมยิงร่วงมาแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกินไป เกินไปวิโดนครับไปเล่นฝั่งนู้นเนี่ยเวละ จากระยะไกล จากระยะไกลพี่บีมก็เอาให้ไงไม่ต้องรีบครับเราอยู่ตรงกลางน้องบีมไม่ต้องรีบลูกเราอยู่ตรงกลางลูก ถ้าบีมไปผมต้องไปครับไม่งั้นมันจะเสียเสียคนไปเองครับ ไม่ได้ลูกวงบีบแล้วลูกบีม บีม
Triple kill.
โอ้โห ไม่เคยขัดจัดให้พี่ตลอด เราใช้กระแสจิตคุยกันเห็นปะ คือมองตามันรู้ใจอะว่าเราจะยิงตัวไหนอะเราทำ damage ไปพร้อมกันเกิน ล่วง
Double kill.
ไอ้ต้นหญ้าไอ้ต้นหญ้า หุ้ย ขอปั๊มยาแป๊บนึง หุ้ย
Double kill.
ไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำศพนะ
ขอบคุณนะ
มือมันลั่น นี่ขนาดมาได้เพื่อนแค่คนเดียวนะเนี่ยมันยังเล่นได้แบบว่าโฉดขนาดเนี้ย ไอ้คิดดูดิถ้ามันได้เพื่อนสองคนสามคนขึ้นไปมันไม่ถึงแหลงลุงเลยอะแหลงลุงแหลงอะไรวะแหลงลุง อุ้ยระเบิด แม่ผมโดนระเบิดครับ น้องบีมน้องบีมเหลือน้องบีมโอ้โห
Triple kill.
ไอ้บีมถึงบอกไง นี่คือแบบลูกสาวคนใหม่ เกินไป กดพร้อมเลยเล่นต่อเล่นต่อบีมเราไปต่อลูกนี่ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเฮ้ยเฮ้ยเราปิดเสียงนี่เราเปิด เสียงนี่
My new song for this will be a battle cry.
เออบีมบีม บีมเปิดไมค์ป่ะไม่รู้ว่าบีมไม่รู้ว่าบีมเปิดไมค์หรือเปล่าคุณผู้ชมว่า เอ็ม อี บีมเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะให้คุณผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับซึ่งถ้าน้องไม่พูดไมค์ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ก็มาเดาๆลุ้นๆกันสนุกสนุกแต่จริงๆผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับน่ารักหมดแล้วโหเล่นอย่างนี้คือได้ใจจัดมาดิก็มาดิ ไอ้วอ แล้วกูโดดมาช่วยน้อง โอ้โหบีม พี่ซ้ำก่อนลูก
First blood.
เฮ้ยใครยิงบีม โอ้โหเข้าหัวหัวแทบหลุดไหวไหมไอ้หนุ่มคนเดียวขยี้ขยี้เฮ้ยเอาดีๆขยี้เอาขยี้มาเป็นสองขยี้ไหวไหมขยี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยี้ไม่เป็นไรมันขาดตัวหลักพี่กับน้องบีมไงคือด้วยปืนปอกแป๊กกับพี่ทั้งคู่ไม่ถนัดอยู่แล้ว เล่นนี้ก็ได้นะอยากเล่นนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องคอยระวังที่มันจะมากับบนนี้ ไม่ต้องระวังแล้วครับ เพราะล่วงแล้วเหลือผมกับขยี้ปะเวนหลัง
Double kill.
หลังมาหลังมาเราต้องอ่านให้ออก เขารู้ยังว่าผมเห็น ล่วง โอ้โห ผมระแวงไอ้ตรงข้างหลังอยู่ไง เออบีมช่วยพี่ด้วย แปลงร่างแล้วเออนี่คือร่างเอาจริงคุณผู้ชม นี่คือร่างเอาจริง ร่างเอาจริงแบบไม่มีติงนัง
First blood.
Skill cooldown อยู่
ผมกะเก็บมันให้หมดในรอบเดียวอะใจร้อนไหมครับใจร้อนไปน้องบีมพี่ใจร้อนพี่ขอโทษแต่ถ้าเมื่อกี้บีมมันถือลูกซองนะตรงนั้นก็หมดนะ โอ้โหแม่งระเบิด แม่ผมเกือบตาย แม่งจะลงมาซ้ำผมเลยอะผมก็ได้มันเหมือนกันคุณผู้ชม ดีกว่าตายฟรีนะครับน้องบีม ไหวไหมลูก น้องบีมกำลังจะ ตอนนี้เหลือเติ้ลกับน้องขยี้นะครับจะฟื้นสถานการณ์กลับมาได้ไหมต้องรอดูกันคุณผู้ชม เป็นปืนระยะใกล้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามี ขยี้ไปแล้วครับน้องเติ้ล โอ้น้องเติ้ล
Triple kill.
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนเล่นดีแล้วแต่ พี่เล่นไม่ดีเองตอนนี้แต่ เอ็ม วี พี นะเล่นไม่ดี เอ็ม วี พี นะขอดู damage หน่อย damage เราไม่แย่นะปิม damage เราไม่แย่เลย ไปต่อมันต้องขยี้ไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะเราเล่นดีแต่ฝั่งตรงข้ามเล่นดีกว่าต้องคิดแบบนี้คุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามเล่นดีจริงเมื่อกี้ บีบอัดเข้าไปลูก สวย บน หลัง โอ้ยเข้าหัวไม่ตายบีมบีมซ้ำหน่อยลูก เออมันต้องอย่างนั้น คือคู่หูเนี่ยมันรู้ใจกันไง เป็นไงล่ะ เพื่อนล่วงครับ เพื่อนเราก็ล่วงเหมือนกันคุณผู้ชมเขาก็ล่วงเพื่อนเราก็ล่วงแต่เขาดึงมาได้ครับหายแล้วชิบหายแล้วกว่าผมจะไปถึงเพื่อนตายหมดแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วๆหน่อย เพื่อนเราโดนครับตัวเขาก็โดนเหมือนกัน แล้วผมซ้ำไปก่อนเลย จะได้ปิดตัว ชุบไปนะครับเฮ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ยทีมมันเอาจังหวะรอบเนี้ยหาก่อน ตัวเดียวบีมอยู่ไหนลูกเจอละ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นล่าไปล่าไปล่าไปจบสวยบีมจบให้ดีมากลูก very good น้องบีมเนี่ยเดี๋ยวขอแอดเล่นด้วยยาวๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าเจอปิมก็เจอบีมอ่ะแค่นั้นใครขอเนี่ยสุพรรณ สุพรรณไม่ได้สนิทนะดีพี่ก็ต้องใช้ไอวอลเหมือนกันว่ะ เพื่อนโดด วิ วัดเหรอ
First blood.
โอ้บีมโดนนี่ แย่แล้วคุณผู้ชมแย่แล้วแย่แล้ว
ขอบคุณนะ
ซ้อมก่อน บีมพี่ไปช่วย บีมพี่ช่วยหลังมาบีม บีมพี่ขอโทษ เออ
Double kill.
ว้าว ขอโทษบีมอ่ารู้สึกผิดเลยอ่ะปกติผมดึงน้องได้ตลอดนะครับแต่เมื่อกี้คือมันดึงไม่ได้จริงๆความสัมพันธ์เรากำลังร้าวหรือเปล่าบีม <laughs> ไม่น่าใช่ผมอะต้องพยายามปรับนิสัยนะคือผมเวลายิงเสร็จอะผมชอบแบบชักกระสุนเลยอะอืมอันนั้นคือนิสัยเสียผมเลยบางทีแบบมันไฟอยู่อะมันยังไม่ควรชักอะมันควรยิงให้สุดแม็กอะใจเย็นนะค่อยๆบุกกันบีมใจเย็นลูก เด็กมันใจร้อนเด็กมันเลือดร้อนคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ผมแม่งผมตายเลยว่ะโดนหลัง โอ้โหบีมหนูไม่เล่นกล่องก็ได้ลูกไม่เป็นไร เกินไปบีมเกินไปบีมล่วง
First blood.
โอ้โหทีเดียวเอง โดนไปทีเดียวคุณผู้ชม
Double kill.
โดนไปทีเดียวบีม ไหวไหม โอ้แล้วโดนเลยครับ หลบหลังไอวอลเลย อืมแต่เป็น sniper ครับ หนึ่งต่อสาม โอ้โหมาจากด้านหลังแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ด้วยครับแล้วโดนอีกทีนึงแต่ยังไม่ตาย เอาดิตายไปแล้วครับ โอ้โหหนึ่งมันไม่ไหวครับหนึ่งสามไม่ไหวครับไม่ไหวน้องไม่ไหวไม่เป็นไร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 ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไม่ต้องรีบเล่นปิมเล่นเล่นค่อยๆผมต้องบอกในทีมด้วยว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบเล่นเพราะในทีมคือเลือดร้อนกันมาก
Double kill.
วิ่งมาวิ่งมาซ้ายมา
First blood.
หุย ผมไปกับบีมก่อน เพื่อเราตายครับ ชิบหายแล้วครับเหลือแค่สองคนแล้วครับ บีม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 ใจเย็นลูก พี่มาแล้วพี่มาแล้ว หุยเหลือตัวเดียวบีม ชิบหายแล้วครับ ว้าว ปิดเกมให้น้องๆอีกสักตาจะเป็นไรไป อีกสักตา อุ้ย อุ้ยเสียงใครอะไอชายร่างทองโอ้โห
I will ensure the Yagami name lives on.
มาถึง มาถึง โวยวายเลยครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้
My new song for this will be
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงปิดเสียงนิดนึงนะครับเปิดแค่เสียงเออน้องบีมไว้แล้วกันเผื่อน้องบีมเปิดไมค์
a battle cry.
<laughs> ผมไม่ชอบอยู่ฝั่งนี้เลยอะคุณผู้ชม ไม่ชอบมากๆบีมระวังลูก โอ้โหแม่งพี่โดนเลยลูก บีมมันมาบีมระเบิด โอ้ยกระสุนไม่หมดบีมกระสุนไม่หมด บีม โดนคู่ เอ้ยไอ้ชายร่างทองไปทำอะไรตรงนั้นโอ้ยมาช่วยก่อนพ่อหนุ่ม อกูร้องอะไรเนี่ย
First blood.
ติดเล่น ติดเล่นติดตลกไอ้ชายยิงใครอะไอ้ชายยิงใครดีๆชายขึ้นครับขึ้นด้านบนชายบอกเดี๋ยวจัดการเองแต่ว่าวงบีบมาเหมือนกัน ซูเปอร์บีครับซูเปอร์บีว่ายังไง นี่ชายบอกเป็นต้นไม้อยู่และด้านล่างมีสามตัวและชายอัดเข้าไป damage และเหมือนชายจะชายจะ ชายจะหลบอยู่ตามซอกครับแล้วก็มีกล่องอีกตัวหนึ่งลอยจากด้านบน อีกฝั่งเหมือนจะเล่นแยกแต่ว่าวงบีบเข้ามาแล้วชายล่วงไปครับซูเปอร์บีอยู่ด้านล่างแบบนี้ซูเปอร์บีซูเปอร์บี เล่นยากครับอย่างนี้ซูเปอร์บีก็เล่นยากครับเพราะว่าอยู่บนด้วย แต่พยายามจะทำ damage เรื่อยๆครับ เออโอ้โหสวยครับซูเปอร์บียิงเข้าหัวไปเมื่อกี้แต่หนึ่งต่อสี่โอ้โหต้องเป็นซูเปอร์แมนเลยครับเฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์บีเอาดีๆ ซูเปอร์บีบอกว่าไหวอยู่ไหวอะไรล่ะตีลังกาไปเลยฮะ แต่ผมรู้สึกถูกโฉลกไอ้น้องบีมจริงนะ คือไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคือผมรู้สึกถูกโฉลกจริงๆอะ ล่วงกลางอากาศ แล้วโถมครับจังหวะที่เขาจะต้องดึงกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจครับเวลาเราโถมอะ
First blood.
ล่วง หลังมาไหมบีมดูหน่อยลูก บนมา หน้ามา โอ้โหผมกดวิ่งไม่ทันครับเมื่อกี้ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนสองคนเพื่อนออกมาหน่อยเพื่อนเพื่อน ต้องออกมาเล่นแล้วเพื่อนเราต้องออกมาเล่นแล้วเพื่อน โอ้เพื่อนผมใจเย็นมากครับไอ้ชายร่างทองกับซูเปอร์บีนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ระเบิดโอ้โหลูกซองครับอย่างนี้ล่วงเลยซูเปอร์บีออกไปยิงแล้วลูกเออซูเปอร์บีลูกต่อเลยต่อเนื่องลูกขวาลูก โอ้ยทำดีแล้วลูกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวซูเปอร์บีอีกนิดเดียวลูกแบตผมจะหมดแล้วเนี่ยมันขึ้นแดงๆนะผมถ่ายมานานมากเลยคลิปเนี้ยไม่เป็นไรสู้ยิบตาคุณผู้ชมผมเล่นจนกว่าแบตกล้องมันจะดับอะ
Double kill.
<laughs> ยังไงเดี๋ยวเราขอบคุณสปอนเซอร์ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะปิดกล้องเดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่มีกล้องนะคุณผู้ชมขอบคุณกับ The Hunt Shop ด้วยนะครับที่สนับสนุน จี เอ็ม ดมโมะมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอให้สนับสนุนต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับใครสนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆเนี่ย add ไลน์ไปได้เลยนะครับพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับบีมเจอไหมลูก เพื่อนเราโดนลูก โอ้ดูแม่งโคตรคมบีมใจเย็นลูก ซ้ายเหรออุ้ยหลัง อุ้ย หลังเขามีครับหลังหลังอยู่ด้านบนครับซ้ายอยู่ด้านหน้า หลังน่าจะโดนวงบีบตายไปแล้วนะครับ
Double kill.
โอ้ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะปิดกล้องแล้วนะเพราะว่าแบตแดงจะหมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นภาพอย่างเดียวแล้วนะคุณผู้ชมบอกก่อนนะครับแบตมันหมดแล้วเนอะขอโทษด้วยนะครับ
Double kill. Triple kill.